เปิดคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตา ชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ 15 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ในช่วงนี้ท่านจะพบเจอกับสิ่งเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับตัวท่าน เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรัก จะมีทิศทางไปในทิศทางใด ในคลิปนี้เรามีคำตอบ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนับแต่นี้ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ดูเหมือนว่าดวงชะตาท่านนั้นจะเรียกสิ่งที่เป็นความมงคล เรียกความเป็นสิริมงคลเข้ามาสู่ดวงชะตาของท่าน เรียกเงินเรียกทองเรียกงาน จะมีโอกาสดีๆ โอกาสพิเศษหลั่งไหลมาหาท่าน เตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อม มีโอกาสที่ท่านจะร่ำรวยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว หลายสิ่งหลายอย่างเป็นใจให้กับท่านยิ่งนัก ยิ่งพื้นฐานดวงของท่านเปลี่ยนเป็นบวกเปลี่ยนเป็นคูณดวงชะตาของชาวราศีพฤษภได้รับอิทธิพลจากดาวต่างๆ ก็ค่อนข้างส่งผลที่ดี ส่งผลบวกต่อดวงชะตาของท่าน ยิ่งทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นปรับเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม ซึ่งถือว่านับแต่นี้ไปชาวราศีพฤษภท่านก็คือ1ใน5ราศีที่มีดวงชะตาที่ดีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้กันเลยทีเดียว ชาวราศีพฤษภเข้าไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับดวงชะตาภาพรวมของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ 15 สิงหาคมเป็นต้นไปนั้นถือว่าดวงท่านจะปรับจะเปลี่ยน เรียกได้ว่าดวงท่านกำลังจะขึ้น สิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านใจจดใจจ่อนั้นมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบเจอจะปรากฏให้ท่าน และมีโอกาสที่ท่านจะสมหวังได้ครอบครองในสิ่งที่ท่านรอคอย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาท่านในตอนนี้ต้องบอกว่าเรียกความเป็นสิริมงคลนั้นดีนักแล หากจะพูดถึงภาพรวมในด้านการงานของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภสิ่งแรกดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นจะได้สิ่งที่ท่านรอคอยไม่ว่าจะเป็นช่องทางการทำมาหากินในรูปแบบใหม่ๆ หรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสพิเศษไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการงานหรือแม้แต่โอกาสเกี่ยวกับการเรียนจะทำให้ตัวท่านนั้นมีความก้าวหน้ามีความพัฒนาเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ และชาวราศีพฤษภในตอนนี้ดูเหมือนว่าการงานของท่านนั้นจะมีความก้าวหน้าจะมีความเจริญเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำตัวท่านนั้นจะได้รับโอกาสดีๆหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะเป็นจุดศูนย์กลางของหลายๆสิ่งหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นงานสำคัญโปรเจกต์พิเศษจะต้องมีชื่อของท่านเข้าไปเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการประชุมการศึกษาเล่าเรียนหรือแม้แต่การเป็นตัวแทนของหน่วยงานขององค์กรก็จะเป็นตัวท่านที่มีบทบาทที่ตัวท่านนั้นจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ชี้นำว่าการงานของท่านจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นมีความมั่นคงเกิดขึ้น ชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นมีของดีในตัวไม่ว่าจะเป็นคำพูดคำจาวาจาของท่านค่อนข้างที่จะพูดแล้วตัวท่านนั้นจะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบไม่เสียเปรียบใครยิ่งการต่อรองการใช้วาจาหรือแม้แต่การที่ท่านนั้นแบ่งผลประโยชน์ทำสัญญาต่างๆดูเหมือนว่าคำพูดคำจาของท่านนั้นจะนำพาให้ตัวท่านนั้นไปอยู่ในจุดที่ดีในจุดที่ได้เปรียบไม่เสียเปรียบคู่แข่งไม่เสียเปรียบคนฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และชาวราศีพฤษภดูเหมือนว่าตัวท่านนั้นในตอนนี้จะค้าจะขายอะไรสิ่งที่ท่านอยากจะขายอยากจะปล่อยติดมือมานานท่านจะได้ปิดจ็อบปิดดีลสำเร็จก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชาวราศีพฤษภมีโอกาสจะพบเจอ และที่สำคัญชาวราศีพฤษภท่านใดที่ตอนนี้ว่างงานกำลังเตะฝุ่นอยู่กำลังมองหางานมีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้งานแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงญาติที่อยู่ห่างไกลคนที่หวังดีกับตัวท่านมาชักนำชักชวนให้ท่านนั้นเข้าไปทำงานด้วยกันเข้าไปร่วมทีมร่วมคณะ ให้ตัวท่านนั้นมีงานทำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับท่านรวมไปถึงใครที่ต้องการจะเปลี่ยนย้ายฟากฝั่งการทำงานมีโอกาสจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้จากงานเอกชนเปลี่ยนไปเป็นราชการมีโอกาสจะเกิดขึ้นกับท่าน เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับการงานในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นบวกให้กับชาวราศีพฤษภยิ่งนัก ทำอะไรในตอนนี้โดดเด่นอย่างมากคือเรื่องการงาน และสำหรับเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมครึ่งเดือนหลังนี้ชาวราศีพฤษภดูเหมือนว่าการเงินการทองของท่านนั้น จะเก็บอยู่จะออมได้ท่านจะมีเงินทองหลั่งไหลเข้ามามากกว่า1หรือ2ช่องทางส่วนหนึ่งก็จะเป็นงานประจำที่ท่านนั้นได้อย่างแน่นอนในทุกๆเดือนรวมไปถึงตัวท่านมีโอกาสจะได้เงินได้ทองจากการปิดการขายสินค้าบางสิ่งบางอย่างและยังคงรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะได้ทรัพย์สินมรดกตกทอดแบบที่ท่านไม่ได้ตั้งเนื้อเตรียมตัวไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของมีค่าจากในฝั่งของตัวท่านเองหรือทรัพย์สินมีค่ามรดกตกทอดจากฝั่งของคู่รักภรรยามีโอกาสจะเข้ามาสมทบเข้ามารวมทำให้ตัวท่านนั้นมีทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูนขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ที่ชาวราศีพฤษภมีโอกาสจะพบเจอสูงเกี่ยวกับการเงิน และในส่วนการเงินที่จะต้องบอกต้องเตือนให้ชาวราศีพฤษภระมัดระวังให้ดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ผ่านพ้นวันที่15สิงหาคมชาวราศีพฤษภมีโอกาสจะพบเจอกับคนใกล้ตัวท่านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติหรือแม้แต่เขยสะใภ้ มีโอกาสจะเข้ามาวุ่นวายเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองของท่านระวังมีโอกาสที่จะเข้ามาขอหยิบขอยืมให้ท่านนั้นเข้าไปค้ำประกันต่างๆนานาสิ่งนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภระมัดระวังให้ดี อย่าใจอ่อนอย่าเห็นแก่ความสงสารต้องระมัดระวังอาจจะเป็นตัวท่านเองที่เดือดเนื้อร้อนใจ สิ่งนี้ก็ขอบอกขอเตือนให้ชาวราศีพฤษภระมัดระวังเรื่องการเงินการทองของท่านเอาไว้บ้าง สำหรับเรื่องความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมนี้หากเข้าสู่วันที่15สิงหาคม ชาวราศีพฤษภตัวท่านนั้นคงต้องหนักแน่นหรือแม้แต่กระทั่งตัวท่านนั้นอย่าหูเบาได้ยินได้ฟังอะไรมานั้นตัวท่านนั้นต้องหนักแน่นฟังหูไว้หูท่านต้องระมัดระวังคนที่ไม่หวังดีจะเข้ามายุแยงให้คู่รักของท่านนั้นผิดอกผิดใจไม่ว่าจะด้วยเรื่องความเข้าใจผิดต่างๆนานาชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังอย่าหูเบาเด็ดขาดรวมไปถึงการที่ตัวท่านนั้นจะพบเจอกับปัญหาจากเครือญาติไม่ว่าจะในฝั่งของตัวท่านเองหรือในฝั่งของคู่รักสามีภรรยา อาจจะนำเรื่องปวดหัวมาให้ชาวราศีพฤษภ และจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นผิดอกผิดใจเกิดความเข้าใจผิดระหว่างสามีภรรยาได้ สิ่งนี้ต้องระมัดระวังให้ดี และดวงชะตาของชาวราศีพฤษภกับคู่รักนั้นต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ค่อนข้างที่จะเกื้อหนุนอุปถัมภ์กันยิ่งนัก ยิ่งเป็นเรื่องดวงเกี่ยวกับโชคลาภดวงชะตาทั้งสองนั้นค่อนข้างที่จะบวกค่อนข้างที่จะคูณอุปถัมภ์กันดีหากตัวท่านทำอะไรและมีคู่รักของท่านอยู่ข้างๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าท่านลงมือทำเพียงลำพังต้องถือว่าในตอนนี้ดวงของคนรักเข้ามาทั้งเสริมเข้ามาทั้งหนุนดวงชะตาเรียกได้ว่าหากร่ำรวยก็จะรวยกันทั้งครอบครัว ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภกับคนรักในตอนนี้ถือว่า ดวงอุปถัมภ์ค้ำจุนกันดีนักแล และสำหรับเรื่องสุขภาพของชาวราศีพฤษภก็ขอให้ท่านนั้นดูแลสุขภาพของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ให้ดี ชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะมีเกณฑ์เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอ เนื่องมาจากการที่ตัวท่านนั้นมีโฟกัสเกี่ยวกับการงานหรือมีความมุ่งมั่นเกี่ยวกับการงานมากเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นงานประจำก็ดีหรือตัวท่านนั้นมีความใฝ่ฝันพยายามจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ตัวท่านนั้นหักโหมมากเกินไปจนทำให้ท่านไม่มีเวลาพักผ่อน ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังการล้มป่วยเจ็บป่วยในกรณีนี้ให้ดีรวมไปถึงการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆชาวราศีพฤษภก็อย่านิ่งนอนใจระมัดระวังดูแล safety ตัวเองให้ดีระวังอากาศที่เปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันหรือต้องระมัดระวังโรคระบาดที่ระบาดในช่วงฤดูกาลต่างๆโรคระบาดประจำท้องถิ่นสิ่งนี้ชาวราศีพฤษภอย่าได้นิ่งนอนใจ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะล้มป่วยเจ็บป่วยได้ก็ขอให้ท่านดูแลสุขภาพของท่านให้มากเป็นพิเศษ ก็จบไปแล้วนะครับกับการทำนายกับการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมซึ่งภาพรวมนั้นก็ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีดีมีความเป็นมงคลเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะมีบางเรื่องบางสิ่งที่ท่านนั้นอย่าได้ปล่อยผ่านหากพบเจอกับปัญหาก็รีบแก้รีบเคลียร์เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เหนือบ่ากว่าแรงชาวราศีพฤษภอย่างแน่นอนชาวราศีพฤษภนั้นดวงชะตาของท่านก็ถือว่าติด1ใน5ของราศีที่มีดวงชะตาดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้กันเลยทีเดียว ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับคำทำนายคำพยากรณ์นั้นเป็นศาสตร์ที่มองไม่เห็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับแล้วพบกันใหม่ คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ